ลงเตี่ยลง
เลสโกเลสโก
สารวันเตี่ยลง
ไม่ช็อกกู
พี่ท้อทำไมไม่เปลี่ยนคุมอ่ะ
บัฟก่อนดิ
ตอนนี้มันกี่ตัวมันอะ
เฮ้ยโนโฮไม่ระเบิดดีอ่ะ
มันให้มันระเบิดดีให้มันใส่หูเตียงก่อนนี่
แข็งไปดิ สวยทุกคนเลยเข้าบ้านไปหมดเลยเหี้ย
โอ้โหแข็งไปดิ หมายถึงกูอะ
อันกวางน้อยสวยโอ้ย
เนี่ยโอ้โหเบิ้ลด้วยมันเบิ้ลให้กูด้วย
มันมี3ตัวไง
มึงมานี่นี่กูรอเล็งมึงนานแล้ว
ทวน3ตัวมาทาไล่เงา2ตัว
แม่รอบที่3แล้วไอ้สัส
เฮ้ยทำไมอ่ะ
2ตัวทวนแล้วก็เอสเตลอ่ะไอ้เหี้ยควย ลองถ้าไอ้เหี้ย
พี่ใหม่สวยพี่ใหม่เอาทั้งหมดพี่ใหม่ตรงนั้น
ถ้าทวนขี้ข้านั่นลงด้วยก็คือทวน4ตัว
เอาหมูหมูเอาสวยหมู
พ่อเหอะไอ้สัส
เอ้ยเอามันเดทวนเทียเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
เอาดิฟินิชดิ
ไปเข้าไป
โอ้ผมไม่ชอบเลยว่ะรถเกาะเนี่ย
เก็บหมดไหวเฮียเก็บหมดว่ะ
หมดเฮียอะไรเหลือนี่ตัวเฮียอะไร
ก็
บอลเทงกี่โอ้โห กูแก้ให้ อย่าให้แก้กูเสียเปล่า
โอ้โหเฉยหลบไม่ได้
ว่าเสียเปล่าแหละ
เอ็มสุดทนกี่ตัววะเนี่ยไอ้เฮีย
3ไง
ตัวมันแทงพร้อมกัน2ตัว
โอ้โหบวก12ไอ้สัตว์เอ้ยหมัดเป็นอาชีพที่บวก12บ่อยจัด
หมู
โอ้กูบวก12
เอาแล้วเพื่อนกูเอาแล้วเพื่อนกูโดนมันแดดอยู่เพื่อนโดนมันแดดอยู่ นี่ไงสัตว์โอ้ยมันฆ่ากูแล้ว
เฮียติดตดติดปรสิต
แล้วก็ชอบกูแม่ง
เกิดมาแข่ง
แข่งไม่ดิเวน
เราตายหมดแล้วพี่เดียว
ผมก็ตายละ อุ๊ยโอ้โห
โอ้โห
โอ้โห12
แม่งพิษ13,000อ่ะ
แข่งอย่างนี้ไอ้เหี้ย
ใส่แดง
โอ้โห
เหี้ยอยู่ดีๆก็มีคนตาย
โอ้โห
โอ้โห
แล้วมันไม่ตาย
ไอ้กิมไม่ได้มาทำ quest เหรอหมอเต็มบ้านเลยเนี่ย
นี่เอ้ย
ตีฟันเสร็จเพิ่งเซต
อ๋อ
ถอนเดี๋ยวมึง
ทำไมบนหัวโพมีเครื่องหมายอันน่ะ
อ๋อ มึงแข็งใส่
โอ้โหธนูในบ้านเราอ่ะเต็มเลยว่ะเดี๋ยวผมต้องเกิดไปซัดหน้ามันละ
บ้านเราเหรอ
ไรเงา
บ้านเรา
เย้
แข่งไปดิไอ้หำหมา
ยังไม่เกิด
แม่งยิงกูตายวะ
อุ้ย
ตาย
พ่อมึงไม่มีพิษบนหัวโดนยิงวิตายสัตว์ไอ้เหี้ยส้นตีน
ไปหาหมอเลย
โอ้โหเฮียบ้านเราแม่ง
เกิดแล้วเกิดแล้วพี่เกิดแล้ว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 
บ้านเราแม่งอย่างเยอะเอาช่วยเคลียร์บ้านหน่อยดิ
ได้ดีได้ดี
โอ้ยหยุดแม่
เริ่มร้อนละ
แค่ไม่ทันไอ้สัตว์
โอ้ยเฮียสะท้อน
ทรงอย่างแบสแซอย่างบ่อยว่ะไอ้สัตว์เอ้ย
ตีทัวร์ลบหลีกไอ้เหี้ยเลยจะเชื่อ
ไอ้คุมโสมกับไอ้บอลเทนกินี่ไปอยู่ด้วยกันเลยนะไอ้เหี้ย
เคลียร์บ้านได้ปะเคลียร์บ้านได้ปะ
ไล่กูอยู่ไล่กูอยู่ไล่กูอยู่
เกิดแล้วเกิดแล้วพี่ชายผมมาละเอาหัวหนาวมันดิแตก
โอ้โหเฮียแม่งทวนสองตัว
เอาหีจะโบก็ลงนี่หว่าหีจะโบมาอยู่ไหนวะแค่ทีดิ
เกิดหมอที
โอ้ยผมทำแดงแปบทำแดงแปบพี่
ฮึบเกิดให้แล้ว
เฮ้ย
เอาเข้าไปไอ้เหี้ย
บัม
หน้าหลังซ้ายขวา
โอ้โหเย็ดแม่
ชิมิโกะโนโฮนี่มันเจ้าของเดียวกันเปล่าวะไอ้เหี้ย
ทวนเหี้ยเยอะแยะวะ
เยอะจริง
ชื่อ
เลสโก
ชื่อแบบนี้เหี้ย
อื้อหือ
โอ้
โอ้โห
โดนนินเสียบโดนนินเสียบเรื่อยๆไม่มีพักไม่มีผ่อน
อื้อหือ
เรื่อยๆจ้า
กูยิงว่ะ
ก่อนได้ป่ะน้อง
ได้โอ้โหแข็งแข็งตายผมตาย
มันตายไหม
ตายตาย
โอ้โหสะท้อนอีก
อื้อหือ
โอ้โหมันแค่ยกทวนกูแข็งเลยว่ะมันของจริงกว่ากูเยอะ
ชมกันเฉยว่ากู
โซคิว
ใช่เหรอ solo queue เหรอ
เมื่อกี้หมุนไปแสนหนึ่งไง
อ๋อ
ทำไมกูก็เห็นนินจาพิตุกลางเลยวะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวว่าแต่นินจาพี่เรื่องกลางเลยเหี้ยกูจะพี่ตรงไหนก่อนเนี่ยท่านไม่ มันไม่ได้ผิดเว้ยเพื่อนเหี้ยเต็มไปบทไอ้สัตว์เต็มไปเบิด
นินจามันเข้าบ้าน
โอ้ยเหี้ยกำลังวิ่งไปกระโดดถีบหน้าไอ้สัตว์เนี่ยโดนแข็งก่อน
เดี๋ยวดิ
ไอ้เหี้ย
เอาดิแปลงพิษมาดิ
โอ้
โอ้โหเฮียลงไม่ทัน
อืม
อันนี้กูเล่นส้นตีนเลย
เราได้ปั้นตัวเดียวเองเหรอ
ตัวเดียว
อ้าวรออะไรอ่ะ
ได้ตัวหนึ่งก็บุญละไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันแข็งยังบ่อยไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยเราไม่สามารถไฟได้เลยเว้ยไอ้เหี้ยเข้าใจปะแม่งคือแบบมันต้องมีทวนเหี้ยทวนโง่ๆอะไรสักตัวที่แบบแช่ไอ้สัตว์
หัวหน้าเอาแข่งแล้ว
เหี้ยกูตายกาอากาศ
พี่ตรงกลางหน่อยดิ
โอ้โห
สวยสวย พี่ตะกูหน่อยพี่ตะกูหน่อย โหเฮียแข็ง
ไอ้เหี้ยสกิลรักแม่
โอ้ย
สกิลรักโดนบอลกันกี่ตายเหี้ย
โง่โห
สมเพศไอ้เหี้ย
ชาเด้อกู
กูตีบอก12
อ๋อไอ้เฮียยืนเฉยไหมวะไอ้เฮีย
ยืนเฉยเฮียอะไรวิ่งออกมาไอ้ควาย
ไอ้เหี้ยมึงแก้แล้วกูวิ่งเข้าไม่ทัน
โอ้
เออกูตาย
ตัวกูนิ่มนิ่มแปร่งเลย
หมอ
ไปไปไป
หมอหมดเปล่า
ไปน้องเดียววิ่งไปน้องเดียว
มันทำข้างกันอยู่เหรอจังหวะเนี้ยทำไมตรงกลางมันบาง
โอ้
เดียวสองว่ะไอ้เฮีย
มึงเห็นปะแม่งเข้ามาแม่งจิ้มกูเลย
เออมันเก็บ damage ที่จากไหนมาก็ไม่รู้นักหนา
เอ้า
กูโดนแบบนี้มาประมาณ 10 รอบ
ทำไมตัวกูไม่ตีวะเยตตามอน
น้องเดียวสู้เออ
พี่ท็อป พี่ท็อป
ก็
ไอสัตว์นี่อยู่บ้าน
เชี่ย
มันวิ่งหนีออกแล้ว
อย่างน้อยทวนในตอนมาก็อยู่กับเราเหรอวะ
แก้แล้วตาย
หมอหน่อยหมอหน่อยหมอหน่อย
อย่างน้อยเพื่อนก็ไม่โดนทวนหรอวะ
ไอ้เหี้ยดาบ
ทวนสองหมัดหนึ่งเป็นอะไรที่เหี้ยหมามากอ่ะ
แม่ทำมันเข้าบ้าน
เฮ้ยนะครับ
โอ้หมอกูป่วย
36,000กูตายได้ไงวะ
พี่มีเป็น100 เอเคอร์ไม่วิ่งไอสัตว์วิ่งมาตรงหมอกูป่วย
อ๋อก็มันเป้าหมายชัดเจน
ก็เขาทำหัวมาติมอร์
แม่กูกำลังจะเด้งแล้ว
ไอ้เหี้ยโหวัดกับกูหน่อยวะ
โอ้โหตาย ตายไปแล้วเหรอ
ชักกระมันโย
เตรียมตัวตายแล้ว
เยอะเยอะเยอะ เฮ้ย บาทาและเงา02 03 04เฮีย เล่นส้นตีนเลยเนี่ยวันเนี้ย
โอ้โหเยอะนิดเดียวเอง
ป่วยเอ้ย
เหี้ยชวนเอสเตลกำลังจะแข็ง เหี้ย กูจะพิษให้ลิตเติ้ลในจีไนท์ไม่ได้เหี้ยเอ้ย
เบื่อจัง
เตา พี่แล้ว
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงจะตายแล้ว
แข่งตาย
โอ้โห
โอ้ยลงขมำหน้าทิม
โอ้ยโพเซดอนมาถึงนี่เลยเหรอ
มาทำเหี้ยกันเนี่ยเต็มไปหมดเลยเหี้ยในบ้านเนี่ยไอ้สัตว์
จังหวะชุลมุน
โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้โห
ไป
ไปไหนไปไหน
เยอะมาก
เป็นฝูงเลยสัตว์
บอลเทนกี่แม่งโคตรสว่างหลาย
โอ้ยสุดว่ะ
ผู้วยบวก12ไอ้เหี้ยมันยังไม่ทันตีกูเลยเหี้ย
เอล
ขึ้นก่อนแล้วไอ้สัตว์
มันหนีไปแล้ว มันหนีไปแล้ว
ทำไมมันโล่งงี้วะ
บาน
โง่ไอ้เหี้ย ใช้สรรหาพุ่งเข้ามาไอ้เหี้ย
โอ้โห
โอ้โหไอ้เหี้ย
ถอยมาดิถอยมาดิถอยมา
เป็นไงล่ะมึงโดนทวนที่ปั๊บฆ่ารู้สึกยังไงล่ะมึงไอ้เหี้ย
น่าตีเลยเฮีย
อุ้ยโดนลุม
เอ๊ะความพูดแปลกๆนะเดี๋ยว
เอาก็ยังไม่กดฟูไงเพราะเวลอยู่
อ๋อโอเค
ก็ดูของด้วยครับก็ดูของด้วยนะ โดนค่าก็มีค่าแค่หมออ่ะบอกเลย
พี่ดาวช่วยอยู่กูจะสะท้อนไหมเนี่ยตะโลขี
ผมมาตรงกลางนี้ตรงกลางนี้ฮัลโหล
ใครก็ปล่อยหมอเกิด
เฮ้ยแข็ง
กลางเยอะแยะวะ
ทำไมผมแข่งแค่ตัวเดียววะทั้งที่สองตัววิ่งมาตามมาอยู่แท้ๆอะ
มันแข่งหลายตัวเว้ยแต่ว่ามันไปโดนใครมั่งไม่รู้
แต่ว่าไม่โดนตัวที่อยู่ใกล้ๆใช่ปะ
อ๋อจุ่มกลาง
เฮ้ยเอามันดีไอ้เหี้ยเนี่ยเอามันดี เออเอามันดี
แล้ว
เหี้ยไม่คุ้มเลยกูพุ่งเข้ามาช่วยอะไรนะกูพุ่งเข้ามาช่วยไอ้เหี้ยวันเทงกิเนี่ยนะไอ้สัตว์
สัตว์เอ้ยโดนทัวตีเฮียนี่เสริมอีก
เหี้ยต่อยไม่โดนต่อยหมอยสัตว์ หลับตาข้างนึงก็ต่อยวะ
พอทำแดงแป๊บจ้าทำแดงแป๊บจ้า
พิษ เหี้ยไฟแดงหมดเร็วจังวะไอ้เหี้ยเป็นเพราะไอ้เหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์
โอ้โหแข็งกูจะรอดอะไรล่ะโอ้ตาย
ไอ้ กดเด้งดึบ
แข็งเยอะขนาดนี้เป็นของพี่เถอะนะ
แปลกๆแล้ว
พี่นี่เลยหมูโอ้ยเยี่ยม แล้ว
มันไปไหนกันหมดวะ
มันทำข้างไงเฮียเราข้างหมดมันก็ข้างหมด หมูพี่นี่เลยหมู
นินจูนินจีอ่ะเอาวันนี้
หมูอีกหมู
โอ้ยคิง
หมอข้างขวาเคลียร์ยัง
แต่ข้างซ้ายเป็นหัวใจ
โอ้ยโอ้โหออเดอร์เมย์ใครมาส่วนกู
โอ้โหแข็ง
โอ้ยเฮียแม่งอย่างกับผู้โลกเหนือไอ้ตัดนิดแม่
โอ้ยขนาด
หมูพี่นี่เลยหมู
โอ้กูตายก่อนเพื่อน
ไหวเอ้ยไม่แข็งใจไปเลยเฮีย
ขอบคุณครับเป็นคนแก้ให้
ผมเองครับพี่ชาย
ทำแดง
ไม่ต้องขอบคุณครับพวกกัน ไอ้เหี้ยแม่งมันจะตาย
เหี้ยเอ้ยไอ้สัตว์
มันจะตายอยู่แล้วไอ้เหี้ยมันกลับกลายเป็นรอดอะไอ้เหี้ยคิดดูดิเมื่อกี้เนี่ย
กูลากมานี่ก่อน
เออแกให้ฉัน
แก้ไม่ได้ติดไอ้นี่บาเดียว
กดแก้ให้ฉันฟินิช กูตาย
แก้ฉันแก้ฉัน
ให้ตายดีกว่า
แสนซี่
เอ้ยแช่แข็งให้หมดดิ
อันอะไร
แช่แข็งให้หมดดิ
ค่า มึงแช่
เออ
แล้วสรุปมึงแช่
นี่เป็นไงเป็นไงเป็นไง
ไอ้เหี้ยเรามีโนด้วยเหรอวะไอ้เหี้ย
มี
มี
เออใครวิ่งมาวะนะ
มึงแช่เฮียหนูเฮียนี่นี่สัตว์นะผสมโลงเหรอสวะ
ไม่ต้องแช่ไม่ต้องแช่ไอตัวเนี้ยถ้าธรรมดาก็แตก
มันไม่เกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้ว
อ้าวเป็นไง
ไอ้เฮีย
โอ้โห
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
ไอ้เฮียโพไซดอนยิง
แม่งวิ่งเข้ามาเหี้ยแข็งเลยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
เป็นไงเป็นไง เป็นไงน้องเป็นไง
สวยน้องเดียวสวยน้อง
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผมครับ
เดียว เอาหิตจะบูเหรอ
<laughs> อันนี้ของผมอันนี้ของผม
ไม่ถามครับ
โอ้โห
ได้ไม่
อ้าวอ้าวอ้าว
ได้พี่ใหม่อย่าลืมนะว่าพี่เหลือผมคนเดียวแล้วนะถ้าผมไปหมดนี่พี่ยับนะผมบอกไว้ก่อน
อ้าวไอ้เหี้ย อ้าวอ้าวไอ้ใหม่มึงว่าไอ้เดี๋ยวนอนขี้เตาเหรอไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
น้องเดียวเป็น safe zone ของพี่เสมอครับ
มึงเห็นไหมหีจัมโบ้มันเอาหมอกูอยู่
เข้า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 โอ้โหสวย
เอา
โอ้โหไอ้
สวย
เออ
สัตว์แม่งเก็บโบหมอกูมา
หมู
finish กูเหี้ย
บ้านไปครับบ้านเว้ย
หมัดครับหมัดข้างหลังครับหมัดข้างหลังครับ
ฆ่าทั้งผัวทั้งเมียเลยเหี้ยสัตว์
เตะมานะพี่ชายสวัสดีครับ
แม่ง
ลืมผิด
เฮ้ยใครยิงย้อยๆมันอ่ะ
หมู
ตาย
เออโอเค
เอานูก่อนเอานูก่อนเอานูก่อน
ถ้าไม่มีอะไรทำก็กลับมาตีปั้นเด้อไม่มีอะไรทำอ่ะ เดี๋ยวสนามวิ่งเข้าไปในบ้านโล่งๆ เอ๊ะเป้าหมายมันชัดเจนเกิน
อุ้ยสลักรัก
ล่วงไปดี อุ้ย ช่วยด้วยจ้าตรงปั้นจ้าปั้นเราจ้า
โอ้โหกูตาย
กวางน้อยกวางน้อย
แข่งแล้วจ้าแข่งให้เราจ้า
เออแข็งอยู่
โอ้โหไอสัตว์ เห็นฮันกวางวิ่งมานึกว่าฮันกวางเราไอสัตว์ฮันกวางเขา
<laughs>
กูโดนเตะเลย
เอ้ยเคลียร์บ้านหน่อยดิเคลียร์บ้านเดี๋ยวจะเกิดหมอ
ได้
เออฟันด้วยก่อน
กูว่ากูตายเผลอๆตายคู่ไอ้เหี้ย
ไม่ต้องคำข้างไรเฮีย29อะไรสัตว์
โอ้ยลืมอ๋อแข็งแยะ
นี่เราเล่นแบบนี้ตั้งแต่แรกเราชนะไปแล้วเรามัวแต่ติดเล่นติดหัว
สวยแข่งสวย
เฮ้ยทวนทวนทวน
เฮ้ยเอาดาบดีพี่ชาย
เอาถือว่ากูเว้ยมันคงไม่แข็งสามแล้วตบเราสามคนละมั้ง
ต่อย
สวยมากพี่ดาว
ไอ้เหี้ย
สามคนนี้
พี่ดาวแม่งยิงแม่นจังวะไอสัตว์
เบาไป29,000แรงกว่านี้
เชเลย
แล้วพี่ดาว
ไม่ต้องแรงกว่านี้เราก็แค่เดินดิสัตว์ นี่
เอ้าโอ้โหกูยืนทำแดงกูลืมดูเวลาเลยยืน้ทำแดงไอ้
โอ้โหเอ ย
ไอ้เหี้ยขอแค่เดินในสัส
สัตว์
ชีวิต
สภาพ
มันเกิ
สภาพ
น
หนัก